สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ในเรื่อง การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ในหน้าที่ 16 นะคะ ให้เด็กๆเปิดดูในหนังสือนะคะ การทำงานต่างๆนะคะ การเก็บข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าโต๊ะเขียนหนังสือกระเป๋านักเรียนนะคะ ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ควรจัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ควรจะมีวิธีการกระบวนการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการทำงานนะคะ การปฏิบัติงานตามแผน การประเมินงานตามผลที่เราทำนะคะ ในส่วนนี้เรามาดูในเรื่องของการจัด ตู้เสื้อผ้านะคะ เราก็ควรจะจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดเป็นหมู่ให้เป็นระเบียบเพื่อสะดวกต่อการหยิบจับนำมาใช้นะคะ เสื้อเราก็จะเก็บไว้ส่วนเสื้อ กางเกงก็เก็บไว้กางเกง อย่างนี้นะคะ เราก็จะพับเก็บให้เรียบร้อยในตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ ไม่แตกต่างกันเลย วิธีการก็จะยังอยู่ใน หมวดเดิมว่าเราจะต้องวางแผนก่อนว่า ตู้เสื้อผ้าของเรานั้นนะคะ เราจะวาง เสื้อไว้ตรงไหน อันนี้เป็นหมวดเสื้อยืดนะ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว อันนี้เป็นชุดนักเรียน อย่างนี้นะคะ เราจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกต่อการใช้งานหรือนำมาใช้ในเวลาที่เราเร่งด่วนเร่งรีบอะไรอย่างนี้นะคะ และเราก็จะเริ่มมาว่า แผนงานที่เราวางไว้น่ะ เราสามารถปฏิบัติได้ตามหรือเปล่านะคะ ถ้าเราทำได้แล้วเราก็ต้องประเมินผลงานที่เราทำด้วยนะคะ ว่าโอเคเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราทำไว้เราวางแผนไว้น่ะ การจัดตู้เสื้อผ้าแบบนี้ที่เราวางแผนไว้เนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ การจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ การจัดโต๊ะหนังสือก็ควรจะมีพื้นที่ที่เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ จัดให้เป็นหมวดเป็นหมู่ให้เรียบร้อย สามารถนำหยิบจับ ข้าวของเครื่องใช้นั้นได้อยู่ เพื่อความสะดวกนะคะ ขั้นตอนก็วางแผน ปฏิบัติตามแผนแล้วก็ ประเมินแผนเหมือนเดิมนะคะ เพื่อ ให้โต๊ะ เขียนหนังสือของเรานั้นเป็นระเบียบแล้วก็ มีความเหมาะสมมี พื้นที่ใน การใช้งานนะคะ ที่เหมาะสมกับการเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ การจัดกระเป๋า นักเรียนนะคะ การจัดสมุดหนังสือนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องดูก่อนว่าตารางเรียนของเรานั้น วันนี้เช่นวันนี้นะคะ เราเรียนวิชาการงานอาชีพในกระเป๋าของเราก็ควรจะมีหนังสือวิชาการงานอาชีพหรือว่าสมุดมาด้วยนะคะ เราก็ควรจัด อุปกรณ์การเรียนนะคะ ในกระเป๋าที่มันจะต้องไม่หนักเกินไปนะคะ ก็วางแผนดูว่าแผนของเราวันนี้เรียนอะไร แล้วก็ปฏิบัติตามแผนนะคะ จัดกระเป๋าจัดเรียงสมุดหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ตาม แผนหรือตามตารางที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คอีกทีประเมินว่าสิ่งที่เราทำนั้นโอเคเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ ส่วนงานนะคะในหน้าที่ 23 ในหน้าที่ 21 22 23 นะคะ ด้วยกันทั้งหมด 3 หน้านะคะ อันนี้ก็มัน ให้มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันนะคะ คุณครูก็เลยต้องให้งานที่มัน เป็นผลต่อเนื่องกันนะคะ อันนี้ก็ 3 หน้าด้วยกันนะคะ ก็ง่ายๆไม่ ยากนะคะ ก็เด็กๆสามารถทำได้แล้วก็ตอบคำถามได้อยู่แล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องทำได้นะคะ ในหน้า 21 22 23 ด้วยกันทั้งหมด 3 หน้านะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะสำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคาบหน้า สวัสดีค่ะ